สวัสดีปี้น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะ วันนี้เฮามาผ่อก๋านเผาข้าวหลามแบบบ้านๆ เฮานะปี้น้อง ผ่อเนาะ หันตังข้าวหลาม หันตังผักกาดเฮาเนาะ เขียวขจีแล้วหมดเนี่ยปี้น้องเฮ้ย ผ่อวิวผ่อธรรมชาติเนาะ อากาศก็ต๋อนนี้ก็หนาวนะปี้น้อง แต่มาอยู่ใก้ไฟก็อุ่นนะ <laughs> อยู่ใก้ไฟก็อุ่นเนาะ อยู่ตังนอกก็หนาวนะปี้น้องเนาะ น่าจะแดมันเนาะ หน้าหนาวนี่เนาะ อีกเดือนสองเดือนก็เป๋นหน้าฮ้อนแล้วปี้น้อง จะเอาหน้าฮ้อนหรือจะเอาหน้าหนาวดี ก็บ่ฮู้จะว่า จะเอาหน้าฝนนะ หน้าฝนก็ฟ้าฮ้องฟ้าเพี้ยฟ้าผ่าแล้วปี้น้องเฮ้ย หน้าหนาวก็หนาวจ๋นปวดกระดูกกระด้อยเนาะ หน้าฮ้อนก็ฮ้อนแต๊ฮ้อนว่าปี้น้องเฮ้ย อยู่ไหนกิ๋นไหนบ่ม่วน เป่าพัดลมก็บ่ไหว อยู่แอร์ก็ใจ๊เปลืองไฟเนาะปี้น้องเนาะ ไปใก้ก้นเก๊าไม้กะ กั๋วกิ่งไม้หักใส่หัว กั๋วลมแฮงเนาะปี้น้องเฮ้ย จะได้อดเอานะ เกิดมาเป๋นมนุษย์เนาะปี้น้องเนาะ จะได้มันได้เนาะ เฮาหนีธรรมชาติบ่ได้กั๋นเนาะ หนีหน้าฮ้อน หน้าฝน หน้าหนาวบ่ได้นะ สามฤดูนี่นะ ตี้เฮาต้องเจอ ต้องเจอนะ ตราบใดเฮาเกิดมาเป๋นมนุษย์เนาะ ต้องอดต้องทนนะปี้น้องเนาะ